ครับ
สวัสดีค่ะ ที่จริงแล้วดูเหมือนคุณใบตองแห้งอยู่แถว
แจ้งวัฒนะครับ
แจ้งวัฒนะคิดว่าจะมาไม่ได้แล้ว เพราะว่าที่จริงแล้วประกาศปิดเนี่ย สิบสาม มกราคมวันจันทร์
ใช่ครับ
เมื่อกี้มาถึงพูดใหญ่เลยโอ้ผมคิดว่าผมจะมาไม่ได้ทำไมเริ่มปิดกันวันนี้ตกใจไหมคะ
ผมก็ประหลาดใจไม่ได้ตกใจหรอกครับคือประหลาดใจว่า เราเป็นนักเคลื่อนไหวมาก่อนนะครับ
อืม
หลักการของการเคลื่อนไหวเนี่ยนะเขาถือหลักมีเหตุผลมีประโยชน์รู้ประมาณใช่ไหมฮะ ทีนี้ถามว่าเอ่ออันนี้มันเป็นการเคลื่อนไหวที่มีเหตุผลมีประโยชน์รู้ประมาณหรือเปล่า เอาง่ายๆว่า ประกาศปิดวันที่สิบสามเนี่ยนะครับคนเขาเตรียมตัวเตรียมใจกันหมดแล้ว
ค่ะ วันจันทร์วันเริ่มทำงานด้วย
โอเควันจันทร์เนี่ยเขาก็หยุดเรียนหยุดงานอะไรต่างๆแต่ว่าวันนี้เนี่ย
อ่าค่ะ
คนไปซื้อของเยอะมากเลยนะครับ
จริง
คนไปซื้อของตามห้างเต็มไปหมดเลย
อืม
แล้วอยู่ๆคนไปซื้อของที่ห้างเซ็นทรัล
กลับไม่ได้ว่าปิดห้าแยกลาดพร้าว
กลับไม่ได้เพราะเขามาปิดให้แยกลาดพร้าวทำยังไง
อืม
ซึ่งผมคิดว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ล่ะไม่คำนึงเลยเหรอว่าคนที่เขาจะเดือดร้อนและเขาจะไม่พอใจยังไง มันเป็นการเคลื่อนไหวที่มันสวนกระแส ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องเวลาเราเคลื่อนไหวอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราจะต้องเอาใจคนส่วนใหญ่นะให้เขาเห็นด้วยกับเรานะ นี่มันไม่ใช่แล้วไง แล้วถ้าเรานึกถึงการเคลื่อนไหวแบบนี้คืออะไรคือพันธมิตรนะครับ พันธมิตรก็เคยทำอย่างนี้ตอนปิดสนามบินนะครับ ปิดทำเนียบปิดสนามบินปิดทำเนียบคนไม่เดือดร้อนเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วไปปิดสนามบิน พอปิดสนามบินถ้าเทียบกับปิดเจ็ดจุดเนี่ยผมถามว่า มันก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับคน ฮะคนในคนจำนวนมากกว่าไหมปิดสนามบินเนี่ยคนยังโวยว่ามันเศรษฐกิจมันเสียหายแต่ว่า
ค่ะ
เราเป็นชาวบ้านทั่วไปเราไม่ได้ใช้สนามบินใช่ไหมครับไม่ได้ค่อยได้ใช้สนามบินใช่ไหมมันยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
อืม ค่ะ
อันนี้เนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้คนจำนวนมากมายเนี่ย
แต่วันนี้คุณสาธิตก็มีประกาศนะคะ
คือ
เขาประกาศบนเวทีก็บอกว่าที่เริ่มไปปิดไปตั้งเวทีแต่ละจุดเพื่อพร้อมปฏิบัติการในวันพรุ่งนี้เนี่ย
คือเขาควรจะแจ้งล่วงหน้าสิครับ
แล้วก็ก็ยอมรับ ไม่แต่เขาก็ยอมรับนะ เขาบอกว่าอ่ะก็อาจจะส่งผลให้การจราจรติดขัดบ้าง แต่ว่าทุกอย่างทำเพื่อประเทศเขาบอกแบบนี้
คือ อ่าอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละนี่คือพันธมิตรคล้ายๆกัน
เออ เขา
แล้วสังเกตดูว่าหลังจากปีห้าหนึ่งที่พันธมิตร ปิดสนามบินถึงแม้เขาชนะชนะโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญไปตัดสินไม่ใช่ตัวเขาชนะนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นพันธมิตรทำอะไรได้บ้าง เป็นที่ยอมรับไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านี่คือปฏิบัติการที่ทุบหม้อข้าวจริงๆนะ ทุบหม้อข้าวตัวเองหมายถึงว่า ไม่ว่าชนะหรือแพ้เนี่ยเขาจะ เคลื่อนไหวอะไรแบบนี้ไม่ได้อีกคือมันไปสุดสุดที่แล้วก็คือต้องการแบบ เอาให้ได้ในในจุดมุ่งหมายแต่ถ้าเอาไม่ได้หรือเอาได้ก็แล้วแต่เนี่ย มันจบ มันจบนะครับกระบวนการนี้มันจะไปต่อไม่ได้อีกไม่มีทางไปต่อได้อีกแล้วนี่นี่คือนี่คือธรรมชาติของการต่อสู้แบบนี้มันไม่ใช่การต่อสู้แบบที่เราคิดว่าเออเราต้องดึงคนส่วนใหญ่ดึงคนส่วนใหญ่เข้ามาหาเรา แล้วสร้างกระบวนการที่มันใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่
อืม
นี่คือหักหานเลยทีนี้ถามว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการชัตดาวน์กรุงเทพเนี่ยต้องการอะไร ต้องการสร้างความเดือดร้อนแล้วก็บีบ บีบให้คนส่วนใหญ่เดือดร้อนแล้วก็จะมี
รัฐบาล
จะมีวิธีการเดินสองขา
ค่ะ
เดินสองขาทั้งตัวม็อบเองแล้วก็ทั้งตัวขบวนการที่ต้องการจะให้ มีการ เว้นวรรคประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ
ในตัวม็อบเองเนี่ยเขาจะเดินสองขาโดยวิธีว่า เราจะเห็นว่าม็อบกปปส นะก็จะมีครอบครัวมีคนกรุงเทพที่ดูหน้าตาดีมีคนชั้นกลางแบบพนักงานคอปกขาวต่างๆไปนั่งอยู่ตรงกลางม็อบแล้วก็จะบอกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสา นะฮะ แต่ว่า แล้วก็จะมีม็อบอีกส่วนหนึ่งนะฮะซึ่งคุณสุเทพบอกแล้วว่าจะไปบุกสถานที่ราชการ
ค่ะ
ส่วนนี้ก็จะทำให้เกิดการปะทะ นะฮะอย่างน้อยคุณต้องปะทะกับตำรวจเพราะตำรวจเขาต้องป้องกันสถานที่ราชการมีโล่มีกระบองมีแก๊สน้ำตา เห็นแน่ๆเลยนะครับแล้วมันจะรุนแรง นะมันจะรุนแรงแล้วก็มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรก็ตามแต่ก็ได้ใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุอะไรก็ตามแต่ก็ได้เพราะว่า ผมคิดว่าตำรวจเนี่ยตรึงมานานเนี่ยตำรวจก็มีอารมณ์เหมือนกันแล้วตำรวจตายไปสองนายแล้วด้วยใช่ไหมถ้ามันเกิดตำรวจตายขึ้นมาอีกเนี่ยเราจะคุมตำรวจอยู่หรือเปล่านะฮะอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอารมณ์อารมณ์ตำรวจเขาจะคุมอยู่ไหม
ค่ะ อืม
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่กปปสกำลังจะทำนะครับกำลังจะทำแล้วก็การที่ปิดกรุงเทพในที่ต่างๆสร้างความเดือดร้อนรำคาญเราต้องเห็นว่าแท็กซี่รถตู้อะไรต่างๆก็ไม่พอใจใช่ไหมฮะ
ค่ะเขาต้องทำมาหากิน
เออนี่มันจะเกิดมันจะเกิดวิวาทะกับมาวิวาทะหรือวิวาทะที่ไม่มีสระอะกับชาวบ้านทั่วไป
ค่ะ
ที่เขาเดือดร้อนใช่ไหมฮะ อันนี้มันก็คือมันก็คือจะทำให้เกิดความรุนแรงนะฮะแล้วอันที่สองก็คือว่าในขณะที่เกิดความรุนแรงเนี่ยก็จะมีคนที่อ้างว่าเป็นกลางเอ่อเป็นอธิการบดีเป็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ต้องปริญญาห้าใบป่ะคะ
ต้องออกมาเรียกร้องว่ารัฐบาลควรจะเลื่อนเลือกตั้งรัฐบาลควรจะลาออกนะฮะปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้รัฐบาลลาออกเดี๋ยวจะมีปลัดกระทรวงอื่นทยอยออกมานะครับที่ประชุมอธิการบดีบอกให้ลาออกแล้วให้มีนายกคนกลางให้เลื่อนเลือกตั้งกกตบอกให้เลื่อนเลือกตั้งกกตโดยคุณสมชัยเนี่ยนะครับบอกให้เลื่อนเลือกตั้งแล้วอ้างเป็นข้ออ้างที่ไร้สาระมาก
อืม ค่ะ อืม
นะฮะไม่ได้ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญเลยกกตอะไรไม่ศึกษารัฐธรรมนูญ อ้างว่าเลื่อนเลือกตั้งไปหนึ่งร้อยแปดสิบวันได้ ไม่มีนะครับรัฐธรรมนูญไม่ได้บอกนะฮะ รัฐธรรมนูญบอกสองมาตราแกเอาสองมาตรามายำกันแล้วก็แล้วก็มั่วนะฮะคือรัฐธรรมนูญมาตรา มาตราหนึ่งร้อยแปดเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการยุบสภาก็กำหนดว่าสี่สิบห้าถึงหกสิบวันนะครับ
ค่ะ อืม มาตราเก้าสาม
มาตราเก้าสิบสามเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลือกตั้งไม่เรียบร้อยนะฮะให้ยืดเวลา ในการเลือกตั้งซ่อมเนี่ยเลือกตั้งเพิ่มเนี่ยได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่หมายความว่าเลือกตั้งครั้งแรกเลือกตั้งทั่วไปทั่วทั้งประเทศเนี่ย
ค่ะ อืม ต้องเกิดขึ้นก่อน
ต้องเกิดขึ้นก่อนภายในหกสิบวัน
อืม
แล้วพอมันได้คนไม่ครบเนี่ยนะครับได้สสไม่ครบค่อยไปขยายเวลาเลือกตั้งซ่อมภายในร้อยแปดสิบวันเลือกตั้งเพิ่มภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
ค่ะ อืม
แกมาตีความได้ยังไงว่าเลื่อนเลือกตั้งได้นะครับแล้วรัฐบาลลาออกตั้งนายกคนกลางนี่ไม่มีที่ไหนเลยรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ใช่ไหมฮะแล้วเราเราจะมองไหมว่ามันตลกไหมว่า เวลาที่รัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญนะครับศาลบอกว่าผิดมาตราหกสิบแปด ใช่ไหมฮะไม่เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเดิม แต่เวลาที่พวกเขาเรียกร้องอย่างนี้ไม่เห็นมีใครบอกว่าผิดเลย บอกว่าถูกกันหมดเลยอ้างว่าถูกถูกถูกใช่ไหมฮะหรือแม้แต่กปปสเนี่ยที่ประกาศเนี่ยนะฮะ ที่ประกาศมาเนี่ยบอกว่าจะยึดจะไล่รัฐบาลแล้วจะตั้งรัฐบาลเองเนี่ยนี่ นี่มาตราหกสิบแปดผิดชัดๆเลยนะ
อืม
นี่ผิดมาตราหกสิบแปดแต่ทั้งหมดนี้เนี่ย จุดประสงค์ของเขาคืออะไร พูดง่ายๆเลย รัฐประหารเงียบใช่ไหมฮะบีบให้รัฐบาลลาออกสร้างกระแสด้านหนึ่งสร้างกระแสที่ทำให้เกิดความกลัวความรุนแรงอีกด้านหนึ่งก็จะมาบอกว่าเพื่อความสงบเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวม
ค่ะ อืม
รัฐบาลลาออกเถอะนะฮะรัฐบาลตั้งนายกยอมให้ตั้งนายกคนกลางเถอะ
อืม
อันเนี้ยนี่นี่คือเป้าหมายจริงๆเลยแล้วแล้วตัวนี้จะเป็นกระแสที่จะต้องสู้กันในระยะ สามสี่ วันนี้เป็นต้นไป
ดังนั้นต้องถามเลยว่ารัฐประหารแบบนี้แล้วจะเกิดขึ้นได้ไหม หนาหูมาตั้งแต่เมื่อช่วงสุดสัปดาห์วันเสาร์แต่เห็นว่าแอบเป็นวันเด็กแต่ว่าล่ำๆตั้งแต่วันศุกร์โพเพโพเพเอ๊ปฏิบัติการเรื่องของรัฐประหารจะเกิดขึ้นได้ไหมมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนในมุมมองคุณใบตองแห้ง
อย่างแรกที่ผมพูดถึงรัฐประหารเงียบ
อืม มีโอกาสเกิด
เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายที่ฝ่ายที่เขาต้องการจะ เว้นวรรคประชาธิปไตยเขาต้องการ
ค่ะ
รัฐประหารโดยรถถังเนี่ย เป็นสิ่งที่ทางเลือกสุดท้ายที่เขา ถ้าเลือกไม่ได้ถึงจะทำและไม่ได้อยากจะทำเพราะรู้ว่ามันมันจบไม่สวย
อืม ค่ะ
แล้วมันจะปกครองประเทศไม่ได้มันจะถูกต่อต้านจากนานาชาติมันจะถูกแบบ
ไม่ได้รับการยอมรับ
เออ ไม่ได้รับการยอมรับแล้วมันจะอยู่ไม่ได้นะครับ
อืม
ผมผมยกตัวอย่างง่ายๆตลกๆนะครับ
ค่ะ
รัฐประหารนี่ต้องทำอะไรก่อนต้องฉีกรัฐธรรมนูญ นะครับ ฉีกรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์
แล้ว
ซึ่งเขาร่างมาอย่างที่เขาแบบ
ว่า
อะไรอะ ควบคุมการเมืองการเลือกตั้งทั้งหมดอำนาจการเมืองไม่ไม่มีสิทธิ์อะไรเลยเนี่ย เขาจะฉีกทำไม เขาอยากฉีกรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์เหรอ นะครับ ฉีกรัฐธรรมนูญแล้วไม่พอนะต้องยุบศาลรัฐธรรมนูญด้วยนะ รัฐประหารทุกครั้งต้องยุบศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะมันเป็นหลักการว่าเมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญให้พิจารณาคุณจะมีศาลไว้ทำไม
ใช่กูจะมีศาลมาทำไมอืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่ายุบศาลรัฐธรรมนูญเหรอ ผมว่าตลกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐประหารจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเลย
อืม
แต่ว่าเป็นทางเลือกสุดท้าย
อันนั้นคือถ้ารัฐประหารโดยนำรถถังออกมาอันนั้นคือต้องฉีกรัฐธรรมนูญ
ใช่ครับนั่นคือทางเลือกสุดท้ายนะฮะ
อ่า และลองสุดท้ายล่ะคะ ก่อนสุดท้าย
ลองสุดท้ายคือไม่คือทางเลือกที่ต้องการอย่างยิ่งคือนายกคนกลาง
สุดท้ายที่อืมแต่ว่าหลายคนเนี่ยกังวลว่าจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นไง
ผมคิดว่าสำหรับผมเนี่ยนะ
อ่า
สู้ให้ถึงที่สุดนะครับถ้าเขาจะทำรัฐประหารก็ทำนะสู้เนี่ยหมายถึงว่ายืนหยัด
อืม
รัฐบาลนะครับแล้วก็พลังสังคมเนี่ยจะต้องยืนหยัดในหลักการประชาธิปไตยยืนหยัดนะฮะในการที่เราจะรักสงบ
ค่ะ
รักความสันติคือสันติมันก็คือการต้องตกลงกันด้วยวิธีการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
ตกลงกันด้วยวิธีการเลือกตั้งแล้วก็ไปสู่การปฏิรูปประเทศไทยร่วมกันนะครับต้องยืนหยัดตัวนี้ถ้ายืนหยัดตัวนี้เนี่ยดีที่สุดนะครับแต่ถ้าให้เลือก บอกว่าระหว่างรัฐประหารเงียบมีนายกคนกลางกับรัฐประหารด้วยรถถัง เราไม่ยอมเราต้องไม่ยอมรับรัฐประหารเงียบมีนายกคนกลางถ้าเขาจะทำรัฐประหารโดยรถถังทำไป คือแค่นั้นเองนะฮะ
อืม
แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรจะยึดก็คือการต่อสู้ด้วยพลังรักสงบนะครับ
ค่ะ
การต่อสู้ด้วยพลังรักสงบแล้วก็ รัฐบาลเนี่ยนะครับจะต้องเข้าใจว่าในเวลานี้เนี่ยสิ่งที่จะต้องอิงให้มากที่สุดก็คือพลังทางสังคมพลังวงกว้างที่เขารักสงบเขาไม่ต้องการเห็นความรุนแรงที่เขาต้องการจะไปสู่การเลือกตั้งเคลื่อนไปข้างหน้าซึ่งตอนนี้มีแนวร่วมที่กว้างขวางมากเพียงแต่ว่าการแสดงออกมันถูกกดไว้โดยการการโดยม็อบของกปปสซึ่งเขามีจำนวนแบบจำนวนคนที่ อะไรอ่ะแล้วก็มีความแบบมีการแสดงออกที่
อืม
ที่รุนแรงพอสมควรอย่างเงี้ยคือจะเรียกว่าอะไรคือเรียกว่าแสดงออกด้วยความรู้สึกที่รุนแรงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขากดกระแสของคนวงกว้างเอาไว้เพราะฉะนั้นแต่ว่ากระแสคนวงกว้างมีจำนวนมากกว่านี่คือกระแสที่รัฐบาลจะต้องพึ่ง
อืม
พึ่งโดยที่รัฐบาลเองก็ไม่ใช่ว่าจะ
จะไม่ทำอะไรเลย
คิดแต่เอา ไม่ทำอะไรเลยคิดแต่ตัวเองแบบ
เออ นิ่ง
เอออยู่นิ่งๆคิดแต่ตัวเองจะมีอำนาจหลังเลือกตั้งมันไม่ใช่
ๆค่ะ
ใช่ไหมคุณต้องยืนหยัดบอกว่าคุณต้อง เปิดรับความคิดเห็นทุกอย่างยี่สิบห้าองค์กรธุรกิจเครือข่ายสองเอาสองมาเขาเสนอให้ปฏิรูปยังไงเนี่ย รัฐบาลที่เสนอปฏิรูปมาเนี่ยซึ่งซึ่งปฏิรูปอะไรของรัฐบาลก็ไม่รู้อะนะครับ
อืม
ไปโละทิ้งซะเถอะนะฮะแล้วเปิดรับคนอื่นให้เขาเข้ามาร่วมปฏิรูปด้วยแล้วก็ให้เขาเป็นคนเจ้าเป็นคนปฏิรูปแล้วเราเป็นเจ้าภาพรัฐบาลเป็นแค่เจ้าภาพนะรัฐบาลเป็นแค่คนที่ยอมรับนะมวลชนเสื้อแดงก็ต้องเปิดรับ
คือตอนนี้เนี่ย
ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจทุกคนที่ว่าทุกวันนี้มวลชนเสื้อแดงต้องทำความเข้าใจว่า แม้แต่คนที่เขาอยากเลือกประชาธิปัตย์ เนี่ยแต่เขา
เขาก็อยากเห็นการปฏิรูป
แต่เขาเห็นการเลือกตั้งเนี่ยเขาก็เป็นมิตรของเรานะครับ
ค่ะ
คนไหนที่เอาการเลือกตั้ง เป็นมิตรของเราถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาไปโนโหวตนะฮะ
ค่ะ
เออนี่เขาเขาเขาไปโหวตโนนี่นี่คือนี่คือนี่คือแนวร่วมนี่คือมิตรนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเสื้อแดงต้องเข้าใจว่าสามวันสี่วันม็อบเนี่ยผมคิดว่าม็อบอยู่แต่ละวันจะถูกแรงกดดันมากขึ้นเรื่อยๆจะเหนื่อยล้ามากขึ้นเรื่อยๆวันหนึ่งวันสองวันสาม ผมว่าผมประมาณว่าสามวันนะครับ
อืม
คุณจิตนาถก็ผู้จัดการเขาก็ประมาณประมาณว่าสามวันนะครับ
ค่ะลูกชายคุณสนธิ
สามวันมันต้องมันต้องเห็นอะไรกันใช่ไหมครับถ้าตรึงไปถึงสามวันหรือที่เสื้อแดงต้องเข้าใจว่าอย่าไปยุ่งกับเขาในเรื่องของการสร้างความรุนแรง
อืม อย่าให้เกิดการปะทะ
อย่าให้เกิดการปะทะนะครับอย่าให้เกิดการปะทะแล้วหลีกเลี่ยงให้ให้ถึงที่สุดนะครับหลีกเลี่ยงให้ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เขาจะเลยเจอแรงกดดันวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเขาจะทำอะไรมันจะตรึงกันวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าพ้นสามวันแล้วเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าเขาอ่อน แล้วก็ถ้ามันไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเขาทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับ ถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ใช้ความรุนแรงเองนะครับ ใครที่จะมารัฐประหารเนี่ยก็ลำบากนะครับ
อืม
ใครที่จะมารับเอ่อจะมาแบบว่าเอ่อเสนอให้มีนายกคนกลางอะไรต่างๆนี่ก็ลำบากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการวัดใจกันว่าใครที่จะรักสงบได้มากกว่านะใครช่วงชิงกระแสรักสงบได้มากกว่านะ
อืม หาทางกลับบ้านแล้วหรือยังคะวันนี้
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยนะ <laughs> งั้นต้องติดตามดูนะว่าวันที่สิบสามกุมภาพันธ์แต่คุณใบตองแห้งคาดการไว้ว่าหนึ่ง
ครับ
สอง สามอยู่ได้ถึงสามวันเลยเหรอ ปิดเจ็ดจุดในกรุงเทพเนี่ยนะ
ผมคิดว่า เขาไม่ได้เขาอยู่ได้เกินสามวันแต่ว่าโดยกำลังของเขาเนี่ยอยู่เจ็ดวันก็ได้นะแต่ว่าคุณยิ่งอยู่เนี่ยจะยิ่งเหนื่อยจะยิ่งล้าและกระแสกดดันมันจะยิ่งสูงสูงสูงใช่ไหมครับ
กระแส อืม
มันมันมันเป็นการวัดวัดใจกันเลยว่าวันแรกเนี่ยนะฮะโอเคมันจะดูเหมือนคนเยอะพรั่งพร้อมแล้วก็แบบ
อืม
ใครๆก็ไม่กล้าว่าเขาอะไรเงี้ยวันที่สองเนี่ยคนอึดอัดมันจะมากขึ้นอะไรมากขึ้นใช่ไหมฮะ วันที่สามเฮ้ยทำไมไม่ไม่จบกันสักทีใช่ไหมกระแสส่วนหนึ่งก็จะป้ายมาที่รัฐบาลทำไมรัฐบาลไม่ยอมออก
อืม
รัฐบาลก็ต้องยืนยันมันออกไม่ได้นี่ ใช่ไหมรัฐบาลควรจะทำจดหมายไปถามเลยนะครับว่ากกตศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกาศาลปกครอง คุณช่วยออกความเห็นหน่อยสินี่มันเลื่อนเลือกตั้งได้หรือเปล่า แล้วรัฐบาลลาออกได้หรือเปล่าตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญอ่ะ
อืม
ไม่ได้ ไม่มีที่ไหนกำหนดไว้นะ คุณจะเอายังไงเนี่ยคุณต้องเจรจากันใช่ไหมรัฐบาลต้องยืนหยัดตัวนี้ใช่ไหมฮะยืนหยัดอย่างที่มีท่าทีที่พร้อมอ่อนน้อมแล้วก็ เจรจาอยากเจรจาแต่เขาไม่เจรจาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รัฐบาลพร้อมที่จะเปิดรับให้คนกลางๆคนอื่นๆที่เขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เขายังอยากให้มีการสันติสุขให้มีการเลือกตั้งเนี่ยพร้อมรับคนเหล่านี้เข้าไปนะฮะ ให้เขาแสดงความเห็นให้เขาเป็นผู้ที่ตั้งตั้งต้นริเริ่มการปฏิรูปนะฮะโดยรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนทุกอย่าง
ค่ะ
ฮะอันนี้อันนี้ต้องเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้เราวัดใจกัน
อืม
วัดกันสู้กันนะครับแบบเนี้ยคือไม่ใช่สู้ด้วยกำลังนะ
ค่ะ อืม
นี่คือสู้กันว่าใครจะเป็นคนที่ดึงกระแสรักสงบได้มากกว่า
อืม ค่ะนี่เป็นข้อเสนอแนะถึงรัฐบาลนะคะขอบคุณคุณใบตองแห้งค่ะ
ครับ